เจอแล้วโรงแรมที่อยู่ในโอซาก้าที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวไปหมดซะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นป้ายกูลิโกะ ดงทนบุรี ตลาดคุรุมง หรือว่าจะศาลเจ้านัมบะเดินได้เลยที่นี่คือโซเทสึแกรนด์เฟสซ่าค่ะ ที่นี่นะ งบไม่เกิน สาม ใบเทาคือรวมอาหารเช้าแล้วได้ราคามาคือ
แล้ว
สอง ใบเทานิดๆเองทุกแล้วเราเนี่ยบินมาถึงก่อน
คน
สามารถฝากกระเป๋าไว้ก่อนได้ด้วยนะคะ พนักงานน่ารักมากพูดภาษาอังกฤษได้แล้วมาดูกันคือถ้าใครจะมาเที่ยวอ่ะเอาของใช้มาที่นี่มี
นี่ คือ เกีย
amenity ให้ครบมากเลยนะ
ดูดิ
ยาสีฟันแปรงสีฟันหรือแม้แต่พวก
หรือ
cotton bud ครีมบำรุงผิวหน้า cleanser โลชั่นคือมีให้หมดเลยค่ะทุกคน
ควีน
และที่สำคัญนี่มีชุดนอนให้ใส่ด้วยทุกคืนเปลี่ยนใหม่ได้หมดเลยพกชุดนอนมาทุกคนก็คือมาได้ที่โรงแรมเลยค่ะ
ที่ ไม่ต้อง หยิบ
ไปดูที่ห้องพักกันบ้างนะห้องพักก็จะไม่ได้ขนาดใหญ่มากนะ
ห้อง
กระทัดรัดค่ะ แต่ก็ครบหมดเลยนะเตียงก็คือนอนสองคนสบายมีเล็กๆ
แต่ เตียง โต๊ะ
เอาไว้นั่งเล่น แล้วก็มีวางกระเป๋ากางออกได้ค่ะ
มี
สะดวก กระจกโต๊ะเครื่องแป้งก็คือมีครบให้หมดนั่นแหละ ไดร์เป่าผมต่างๆ แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยน่าสนใจมากคือ มินน่ะชอบมากนะ แชมพูครีมนวดผม shower gel คือหอมมากที่เนี่ยทุกคนสระผมมันจะทุกวันไปเลย
ช
มีอ่างอาบน้ำโครกแบบสไตล์
ชัก
feel ญี่ปุ่นเอาง่ายๆว่าให้ทุกอย่างเอาแต่ตัวกับเสื้อผ้ามาแค่นั้นพอก็ช่วงที่มินมานะอากาศเลขตัวเดียวทุกคนเนี่ยเขาก็จะเปิดฮีเตอร์ด้วยถ้าเราอยากได้เย็นๆเราก็แค่เปิดหน้าต่างแง้มๆไว้แค่นั้นก็คือแบบสบายนอนหลับดีเวอร์ที่เนี่ยเป็นว่าเป็นโรงแรมที่ใกล้แหล่งท่องเที่ยววันกลางคืนจะเดินไปเที่ยวไหนไปแบบ
เอา มี แล้ว ที่เนี่ย ฟิน เอา กลาง จะ
hang out ในดงทนบุรีชินไซบาชิป้ายกูริโกะต่างๆ เดินนิดเดียวข้ามถนนมาก็คือเข้าโรงแรมพักได้เลย